ระหว่างสโมสรชลบุรีเอฟซีพบกับสโมสรหนองบัวพิชญเอฟซี แฟนฟุตบอลทุกท่านยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพและร่วมขับร้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สวย
สายชมเลย
แน่นอน
แน่นอน
เป็นไร
บอลมันออกทางนี้ เอ้า
โอ้โหคันดุ
โอ้โห
5แต่ว่าเปลี่ยนได้3ครั้ง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โมอีกแล้ว ได้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้พลิกตรงนี้หนี
ชยุทธพงศ์เนี่ยครับไปนี่ครับโอ้โหไปเหวี่ยงศอกใส่แบบนี้เนี่ย
คืออาจจะหงุดหงิดที่หนีไปได้แล้วนะครับแต่โดนล้างออกไป
ซึ่งฝ่ายรับก็พยายามหยุดไว้ครับ คือชีวิตผมก็ ไงก็ ไป คอหอยแบบ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ผู้เล่นนะครับ เหตุการณ์แรกแน่นอนครับนี่ครับต้องโดน อยู่แล้วครับชินรุพงศ์ นี่เขาเข้าใจว่าเขาต้องฟาวอยู่แล้วนะครับครับ ตอนนี้ของเฉยๆนะครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยังรอดไป
ได้ลูกคอร์เนอร์อีกลูกแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับที่หนองบัวพิชญชนะชลบุรีเอฟซี 3-2นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ หลังจากที่ วันนี้ก็แพ้ไปนะครับชลบุรีเอฟซีนะครับ
มันเหมือนทีมฟุตบอล ทีมฟุตบอล เป็นแฟนทีมไหนแล้วไม่มีทางเปลี่ยนใจเด็ดขาด ฟุตบอลสอนอะไรพวกเรา วันที่เราแพ้ เราอยู่ด้วยกัน วันที่เราชนะ เรามีความสุขด้วยกัน แล้ววันที่เราแพ้ หัวใจ ที่แท้จริง คือการอยู่กับสโมสรตลอดไปไม่ว่าสโมสรจะแพ้หรือชนะยังไงก็ตาม ฟุตบอลไม่ใช่แฟชั่น มึงรักใครแล้วมึงเปลี่ยนใจไม่ได้เว้ย
และหากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้
หนองบัวพิชยาชนะชลบุรีเอฟซีไป 3-2 นะครับ
จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง
วิ่งตั้งแต่ชลบุรีไปนะครับ จนถึงเชียงใหม่ชนะบอลถ้วยนะครับ
อย่าหยุดยั้ง
ริเวอร์ลีกครับรอบ 32 ทีมนะครับ
ก้าวไป
ชนะเชียงใหม่ 0-1 พวกผมก็ตียาวมาเลยครับ มาที่ หนองบัวผ่าน หลายจังหวัดนะครับ แล้ววิ่งรอบเหมือนนักเตะเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศท้ายเกมครับโดนท้ายเกมไปนะครับ3-2ก็ต้องตามเชียร์ต่อไปนะครับชลบุรีเอฟซีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บป้ายกันครับ หลังจากที่บอลแพ้ครับ อันนี้ กองเชียร์ของหนองบัวพิชยะนะครับ มาแลกนะครับ
และหากวันใดอ่อนแอ
มาถ่ายรูป กับ แฟนบอลชลบุรีนะครับ
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว